สวัสดีจ้าผักกาดหอมกับคุณเลมโบจ้า มาพอกันในป่าเห็ดอีกแล้วพี่น้อง ลงรถปุ๊บกับกำขามาแบบนี้ละ จังเป็นโชคดีคัก <laughs> โชคดีคัก โอ้ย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 ตื่นเต้น จ้าพี่น้องการเก็บเห็ดมื้อนี้สิมีเวลาอยู่ประมาณสักสี่สิบนาทีเด้อ กดดันเล็กน้อย <laughs> ถ้าเห็นแบบนี้แล้วก็ปลดปล่อยอยู่ เพราะว่าลูกค้าสิมาหาบลูเบอร์รี่จ้ะ ลูกค้าจะมารับบลูเบอร์รี่ แต่ว่า เฮามีออเดอร์เห็ดผึ้งหวานอยู่สิบห้าหรือยี่สิบกิโลจ้ะ เจ้าเดียวพี่น้อง <laughs> มาแนวนี้แน่ มาแนวนี้เด้อพี่น้อง มีความกดดันเรื่องเวลาและลูกค้าสั่งเยอะ <laughs> แต่เราไม่กดดันตัวเอง ไม่งั้นเราจะเครียดความดันขึ้น ว้าคือฟุกแท้พี่น้อง เฮ้ย ละออละออ พี่น้อง ประมาณสิบนาทีได้สำนีขั้นสี่สิบนาทีเฮาสิได้สำใด <laughs> บังบ่ได้ดอกงามปานนี้ลูก ออกมาออกมาพี่น้องล่อเบิงอยู่ <laughs> บ่เลาะเห็ดจ้ะ ใต้คุย สนเหมือนเดิม พี่น้องเห็นเห็นหยังบ่นั่น <laughs> บ่แมนพี่โบเด้อ บ่แมนพี่โบเด้ออ่ะฮะปื๊ดแอนสกริง ที่รักจ๋า <laughs> ใหญ่กว่าเจ้ากับแม่นเห็ดนี่ละ <laughs> อู้สองมือมาคือใหญ่ไว้แท้ สองมือมาคือใหญ่ไว้แท้ หรือว่าเฮาพลาด <laughs> หรือว่าเฮาพลาดตั้งแต่คลิปที่แล้ว วันนี้พ่อเดินถือตะกร้านะคะ โอ้โอ้ยโอ้ย ค่ะ ใหญ่กว่าเจ้าอีหลีเด้อเฮ็ดนะบังเจ้าได้ จ้าแถวนี้สิเป็น ดงเห็ดแครอทนะพี่น้อง เห็ดแครอทค่ะแต่ว่าหอมกะบ่ได้เก็บ เห็ดแครอท ค่ะ บ่บ่กินกะบ่เก็บจ้ะหลายหลายนะเป็นดง แมนอยู่ทางนั่นเลย เห็ดแครอทนะคะ ดงเห็ดแครอทนะคะพี่น้อง อย่าว่ากันเด้อบ่กินก็บ่เอาจ้ะ ลูกค้าก็บ่ได้เอาแนวนี้เนาะเป้าหมายของเราคืออยู่ที่เห็ดผึ้งหวานจ้า กอดกันอุ้มปุ่มเลยลูกหล่า ฝาแฝดขาวจั๊วะเลย ลงตะกร้าไว้ก่อนเด้อจ้ะ อู้ปาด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  ปาดนี่บ่แม่นดอกนี่เด้อพี่น้อง <laughs> ให้ความหวังกันอีกแล้ว เฮ้ยหวังหน้านี่งามกว่านี้เด้อจ้ะ บ่งามจังได้พี่น้องเบิ่งเอาแม่เนี่ย ให้ตายเถอะถ้าดอกนี้ไม่ใช่เห็ดผึ้งหวาน จะเลิกเก็บเห็ดซะเลยทีเดียว ฮ่าฮ่าอู้หูมั่นใจคัก มั่นใจคัก <laughs> สิได้ขุดเห็ดอีกแล้วฮู้ งาม ว้าย งามคักโอ้ยว่าสิบ่ตื่นเต้นพี่น้อง <laughs> คันตื่นเต้นแล้ว เหียมันอุ้ยเหียมันออกจังไดล่ะนี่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 รอบต้นสน พ่อปานเลนบักลี่กันพี่น้อง นิ้วกะสั่นๆ <laughs> ขุดเห็ดเยอะ <laughs> นิ้วหวนหมด เดาะเดาะเดาะ <laughs> ต้องต้องเดาะแบบฟุตบอลเนี่ย ถ้าพี่น้อง สามีก็ย่องคือหยังนี่โอ้ยเก่งๆว่าซะ โอ้ยเก็บเห็ดหลายจนตาลายพี่น้อง เห็นเป็นแนวนี้ข่อยละแล่นใส่ <laughs> ที่แท้มันเปียกไหมฟลุกสวามเห็ดเบื่อเห็ดเมาพี่น้องตามที่เคยบอกเด้อคันเห็ดพวกนี้ขึ้นมานี่เพิ่นสีน้ำผ้าเห็ดผึ่งหวานมาเต็มป่ากะแม่นอีหลีจ้ะแต่ว่าเฮาต้องเก็บให้มันห่างกันเด้อ มันสิได้บ่มีพิษติดเห็ดกินได้จ้ะ อ่ามามาจ้ะพี่น้องตัดขาจักหน่อยเด้อ ตัดขาสักนิดนึง อุ้ย พี่โบส ตัดล่อล่อจ้ะ จากตะกร้าสีเทานะคะสู่ตะกร้าสีน้ำตาลจ้ะ เฮากะสิได้บ่หิวหิวขึ้นรถลงขึ้นลงจ้ะ แขน แขนช้ำ <laughs> ลูกค้าสิเอาสิบห้าถึงยี่สิบโลพี่น้องเอ้ยเฮ็ดกับบ่พอขาย เก็บได้ซุมือจ้ะ สองมือวนนี่ก็คือว่าเฮาเก็บซุมือแต่ว่าเฮาเฮาเว้น เว้นปลาเว้นปลาไง ปลาหลังบ้านแน่หน้าบ้านแน่ข้างบ้านแน่ไปแนวนั้นนะ ก็ได้อบไว้มั่งจ้ะอบ อบไว้บ้างแล้วก็ เห็ด เห็ดหยอง เห็ดสวรรค์ไว้บ้างจ้ะ พอได้ พอได้ขายนี่แหละ เพิ่นก็บ่เกี่ยงอีหลีแม่อันผู้ซื้อก็ได้ <laughs> ผู้ขายแห่งเกรงใจบ่ต้องสั่งบ่ต้องสั่งเพิ่นสั่งเอาหมดเลยแหม อ่าบางคนเพิ่นถามว่า อันเฮ็ดก็มีหลวงหลายเพิ่นคือบ่เก็บเอา เพิ่นคือมาซื้อฝรั่งเขาบ่ได้ เก็บอย่างเฮาดอกเด้อจ้ะเขาย่านเห็บย่าน ยุงย่านลิ้นแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือว่าเขาบ่ได้ เห็นป่าอย่างเฮาดอกค่ะ ขนาดคุณป้าอิงลิชที่อยู่หมู่บ้านเดียวกันนี่เขาก็ยังงงว่าเฮาเก็บจังใด คุณเลมโบนี่เขาก็บ่เคยเห็น ครอบครัวเขาก็บ่เคยเห็นพี่น้อง เขาก็คน บ้าน เก่าบ้านหยังเขาก็อยู่นี่เนาะบ้านปู่บ้านย่าเขาก็บ่เห็น หรือเขาบ่ซอกแซกอย่างเฮา เนี่ยหอมก็มาเฮ็ดให้เห็นแบบนี้ล่ะจ้ะ ก็บ่ว่าแม่นเฮาเก่งดอกบางเที่ยมันว่าเขาบ่ได้หาอย่างเฮานะ อันนี้ก็ผ่านนะคะ คุณคิดเตอร์นี่แฮงบ่ฮู้ใหญ่ บ่ฮู้ใหญ่เมื่อวานนี่ก็ได้ ให้เฮ็ดให้ ให้บลูเบอร์รี่ไป แล้วก็ให้ผักจ้ะแกก็ลงเฟซบุ๊กขอบคุณนะ อ่า แท็กมาหาผักกาดหอมน้ำ จ้ะ มัน มันบ่ได้มีทุกหม่องดอกจ้ะพี่น้อง มันไม่ได้มีทุกที่ไปนะคะ ป่าเหมือนกัน ป่าใน ในตำแหน่งเดียวกันเจ้าของเดียวกันมันก็ไม่ได้มีทุกๆที่ไป นี่เฮาสิจอดรถเอาแบบ เฮาเฮามีจุดที่เฮาเคยเก็บเคยเก็บอยู่แล้วนะ ก็เก็บแล้วก็ถม ดินถมหยังไว้แบบนี้ล่ะ อืม มันก็บ่ได้เสียหายหยังดอกพี่น้อง เอามันไปฝังดินไว้ คนอื่นมาเห็นก็จะได้ไม่ อุจาดตา <laughs> ป้าใหญ่อยู่โอ้ยแม่นข่อยกดวิดีโอบ่นี่ <laughs> คันบ่ได้กดวิดีโอสิเอามีดปาดคอมือเจ้าของได้นี่ล่ะ <laughs> เครียด หยาม เอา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 ผ่านผ่านผ่าน ฝรั่งเขาก็ซื้อเอาจ้ะ อาทิตย์หน้านี่ หมู่บ้าน หลังเขาของเฮากะซี อึกกระทึกคึกโคมนะคะ เพราะว่าจะมีแข่งแรลลี่ ทุกปีจ้ะ ปีที่แล้วกะมาคบกันเลยครอบครัว <laughs> มาเบิงแรลลี่ บูบูบู รอบภูเขาเลย แล้วก็อาทิตย์ถัดไป หอมกับคุณเลมโบสิไปแคมปิ้งเด้อ <laughs> ไปทางใดกะ เดี๋ยวค่อยติดตามแล้วกันจ้ะ จองแล้วเรียบร้อยค่ะ จองแล้วเรียบร้อย จะพาพี่น้องไป กินบรรยากาศ ต่างถิ่นบ้างจ้ะ ไปก็มีจุดจุดเป้าหมายเด้พี่น้อง <laughs> บ่ได้ไปธรรมดาเด้ พาพี่น้องไปอลังการ <laughs> แต่ว่ามีเหตุผลที่ว่ายังบ่บอกว่าที่ใดจ้ะ เดี๋ยวค่อยเฉลยมือที่ เฮาเปิดคลิปนะจ๊ะ คึกคัก <laughs> ผู้ผู้จอง บ้านพักได้ เขาเรียกว่าสตูกานะคะ เขาเอิ่นกระท่อมกลางป่าแหละ จองจองไว้แล้วจ้ะ สองคืนนะคะ สองคืน หนึ่งหนึ่ง หนึ่งพัน หนึ่งพันหนึ่งร้อยโคนจ้ะพี่น้อง มันคือถือแท้ <laughs> หนึ่งพันหนึ่งร้อยโคนน่ะสิบเอ็ดร้อยน่ะเนาะอือหอมกระเว้าบ่ถือ อ่าพี่น้องเดี๋ยวขอเปลี่ยนตะกร้าเด้อบัดนี้เอาใบนั่น เดินทางจ้ะ อ่ามาดูเด็กๆเป็นยังไงบ้าง <laughs> ขยักไว้ข้าวก่อนจ้ะพี่น้องเห็นบ่จ้ะ อันนี้ก็โตขึ้น งาม งามอดหลอด <laughs> ป๊าดพวกเห็นบ่พี่น้อง <laughs> เห็นไหมคะ อู้ยยังมีลูกแหล่ลูกหลา <laughs> บ่แม่นลูกแหล่ <laughs> ข่อยก็ค้านอีกแล้วเด้อบัดนี้ อ่ะอ่ะให้เกียรติ ให้เกียรติเจ๊ขาใหญ่หน่อย อืม จังเม็นงามอู้หนัก หนักอึ้งเลยพี่น้อง เฮ้ย มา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  เฮ้ย ประเดิมตะกร้าที่สองจ้ะ จังเม็นหมาน <laughs> มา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 เอารูปงามๆรูปงามๆหน่อย โอ้ สามดอกเอาอยู่จริงๆสุเจ้าว่าคอยสิข้านกลับได้บ่เนี่ยแบบเนี้ย <laughs> บ่ได้ก็ต้องได้เด้อบัดนี้ งามคักงามแน่พี่น้องจุดนี้เฮาก็รีวิวดอกงามๆให้เบิ่งทุกเทื่อ เพิ่นขึ้นมาเรื่อยๆจ้ะ เหลืองเหลืองเหลือง งามอยู่ เห็ดเหลืองป่าบลูเบอร์รี่จ้ะ เคยเก็บทุกปีกะแค่ยางมาเบิงค่ะ แวะแวะดู อย่างกับบลูเบอร์รี่ในฟาร์ม หน่วยใหญ่โพดโพโอ้ คือหลอด การตักไปได้จังได้นี่โอ้ แอนสกริง วาดที่เฮาตักกันอยู่นั่นละ ใจขึ้นใจขึ้น ใจขึ้น บลูเบอร์รี่เดี๋ยว เก็บไปแบ่งกับพี่โบดื่ม เอ้ยกินคือหายหายน้ำมันมีแต่น้ำร้อนจ้ะวันนี้ หายป่ะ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 พี่น้องไปเบิ่งเห็ดกันแม่นไหมเนี่ยโอ้โห บ่แม่นจังได้ ว้าว้า <laughs> เออว่าอัด <laughs> คุณเลมโบว่ามันมีทั่วไปหมด หิมทางพี่น้อง ปาด แต่เยตาฟีนอันเซกริง สวยมากเลยที่รักจ๋า <laughs> ใกล้สิเต็มตาอีกแล้ว <laughs> สามดอกเต็มตา ป้าพี่น้องมาลุ้นน้ำกัน คุณเลมโบว่าเธอเห็นได้ยังไงอ่ะ โอ้ยก็สายตาเป็นเรดาร์เนาะ ว้า แผ่มมาหน่อยเดียวกะโอ้สปาร์กสายตา จ้ะโอ้ดอกยาวยาว ให้นางงาม ว่างน้ำเน มาหาลูกหลาอีกแล้ว <laughs> ที่ขยักไว้มาสองวันก่อนพี่น้องมาเบิ่งกัน อ้าใหญ่งามเหรอพ่อลูก อืม โอ้งามงาม โอ้ยป๊าป๊า หามึงเอ้ย <laughs> แน่คุณเข้ามาแอนสกิ้ง
Ja, de är Skåneporten.
อ๋อเข้ามาสนอตอะไร
Ja, ja, de är.
โอ้ ลูกค้าเพิ่น มาถึงกลางทางแล้วพี่น้องเราจะเดินทางพร้อมกัน ระหว่าง เฮากลับบ้านกับ ลูกค้าถึงบ้านจ้ะ นั่นน่ะเดี๋ยว <laughs> Vänta lite älskling รอก่อนที่รัก <laughs> น่ารักมาก คุณเลมโบบอกว่า stop การเก็บวันนี้ จ้าพี่น้อง ตีรถกลับมาบ้านด่วน <laughs> ระหว่างคนเก็บเห็ดผลไม้กับลูกค้าแม่นผู้ใดสิมาถึงบ้านก่อนกัน ว้าว Vi kommer först.
Mm.
เฮามาถึงบ้านก่อน <laughs> ขอโทษเด้อพี่น้อง ตัดขาได้ ตะกร้านั่นตะกร้านี่บ่ทันตัดขาอันนี้พี่โบเก็บจ้ะ พี่โบไปเอาบลูเบอร์รี่ออกมาวางบนโต๊ะ มื้อนี้ก็สิบกล่องได้จ้ะสามสิบลิตร ลิตรละห้าสิบโคน หรือว่าลิตรละ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบบาท คิดเอาเด้อว่าจักบาทจ้ะ เดี๋ยวเลี้ยงผลไม้ก่อน คุณเลมโบรับลูกค้ามาพอดีเลย ฮัลโหล Hej hej välkomna Japp. <laughs>
Är det den bilen du har ute i skogen? Det är hennes, ja. Ja.
Ja.
Men eh, den klabbar lite.
<laughs> จ้ะ โอ้ย เบื่อคนขี้อวดเด้พี่น้อง อวดลูกค้าอีกแล้ว ลูกค้าสั่ง สั่งบลูเบอร์รี่ มากกว่าสิบกล่องนะพี่น้อง มากกว่าสามสิบจ้ะกำลัง สั่งกันอยู่ เอาเฮ็ดอีกบัดนี้ เฮ็ดที่เก็บมามื้อนี้เอาไว้ให้คนอื่น แต่คุณลุงกับคุณป้านี่เพิ่นสิเอา ก่อนสิเข้าป่าผักกาดหอมก็เลยเฮ็ดอันขา ขาเห็ดหยองนะคะ ขาพึ่งขาเห็ดผึ้งจ้ะ นี่ คุณเลมโบว่าเอาเอามาให้คุณเขาชิมว่าซั่น เมียเพิ่นว่าเอามาเฮ็ดหยังแหน่ว่าซั่นอันเฮ็ดจั่งใดกินได้แหน่ว่าซั่น ก็เลย คุณเลมโบว่าให้เอาไปให้ชิม ไปแอบดูกัน พี่น้องอวดอวดเขา อวดรูปว่าผักกาดหอมเก็บเห็ด หูหมดทุกหมองทุกแจ เอามากกว่าสิบกล่องพี่น้อง ลูกค้าอร่อยเห็ดพี่น้อง เห็ดหยองเอาไปให้เพิ่นจ้ะ